สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันค่ะ เราจะมีเกณฑ์การถามว่าเราจะถาม เทพนะคะพระอาทิตย์นะคะ หรือว่าธิดาพระอาทิตย์ หรือเราจะถามธิดาพระจันทร์ดีว่าดวงของเรานั้นมีเนื้อคู่ใช่ไหม ในช่วงชีวิตนี้ ในชาตินี้ ในภพนี้ เออ เราอยากรู้จริงๆเลยว่าเรามีเนื้อคู่หรือเปล่า คลิปนี้เหมาะกับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ หรือว่ามีราศีเมถุนตุลกุม หรือชาวนักษัตรขานเถาะดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าคุณจะเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ถ้าคุณมีราศีอยู่ในกลุ่มนี้ดูได้ แล้วก็ลองเลือกกองไพ่ดูนะคะอ่ะกองที่หนึ่งอาจารย์ให้ดูใกล้ๆนะคะ หัวข้อ Pick a Deck Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าดวงของคุณมีเนื้อคู่ไหมกับชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวนักษัตรนะคะ ขานเถาะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณมีเนื้อคู่หรือเปล่านี่คือธิดาพระอาทิตย์ค่ะ จะให้ไขปริศนาให้กับเรากับกองที่สองนะธิดาพระจันทร์ เลือกกองไพ่ได้เลยอ่ะมาถึงช่วงของการพยากรณ์แล้วนะคะ เรามาฟังคำพยากรณ์กันค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองธิดาพระอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ดวงของเรานั้นนะคะ จะมีเกณฑ์ได้พบเนื้อคู่ไหมในช่วงชีวิตนี้มาเรามาถามปริศนากันนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เราจะเปิดไพ่เพียง สิบสอง ใบ เป็นการสื่อข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากองค์เทพ องค์เทวา จากธิดาพระอาทิตย์เนาะ เราจะเป็นเหมือนตัวแทนของโชคชะตามาไขปริศนาให้กับเรา ไม่ว่าคุณจะผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจมามากน้อยแค่ไหนก็ตามเนาะ ความรักของคุณจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นไหมในอนาคต และเนื้อคู่มีไหมในช่วงชีวิตนี้นะคะอ่ะ คนที่เลือกกล่องพระอาทิตย์เนาะ ถามว่าคุณมีเนื้อคู่ไหมนะคะ บอกได้เลยว่าพลังงานของคุณเนี่ย มาเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณมีแรงปรารถนาที่จะพบเจอความรัก ทีนี้แรงปรารถนาของคุณน่ะมีความสุขทุกครั้งที่คุณจะมีเกณฑ์ความรักเกิดขึ้นในอนาคต ทีนี้ความรักของคุณ บางครั้งเนี่ยคนที่เลือกกองนี้อาจจะไม่ใช่แค่จำเป็นต้องเป็นคนในประเทศเดียวกันเชื้อชาติสัญชาติเดียวกันน่ะนะคะ นั่นหมายความว่าดวงของคุณน่ะพลังงานของคุณจริงๆแล้วสามารถที่จะเปิดใจรับรักหรือเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ที่เป็นชาวต่างชาติ คนละประเทศ คนละชาติ อันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับพลังงานของคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบในเรื่องของลูกครึ่งนะคะ ชาวต่างชาติ หรือแม้กระทั่ง เกณฑ์ดวงชะตาของคุณพลังงานของคุณ คุณมักอยู่ในพื้นที่เดิมๆ จุดเดิมๆ ทำอะไรเดิมๆ พลังงานของคุณมันจึงสื่อว่าความรักบางครั้งมันก็มาในรูปแบบของออนไลน์ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ธิดาพระอาทิตย์จะบอกอะไรกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ชาวชาวนักสัตว์ขานเอามาด้วยดีกว่า ชาวนักสัตว์เถาะมาฟังด้วยกันค่ะ รวมถึงนะคะ คนที่เกิดมีเลขเกี่ยวพันนะคะ กับเลขสองนะคะ เลขสอง คนที่เกิดเดือนกุมภานะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดมีเกี่ยวพันกับเลขสอง เกี่ยวพันกับเลข ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ แล้วก็ฟังคลิปนี้ได้เลยนะ ไม่ ไม่ผูกขาดนะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตานะคะ จากไพ่ตัวใหญ่ก็คือไพ่ของพระอาทิตย์เนี่ยบ่งบอกว่าชาวธาตุลมคนที่เลือกกองนี้นะคะ ดวงของคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักเป็น เป็นความรักทางไกล เป็นความรักออนไลน์ เป็นความรักชาวต่างชาติต่างภาษา ความรักที่มักจะเกิดขึ้นกับคุณมักจะเป็นความรักที่อยู่คนละที่นะคะ จุดเริ่มต้นดีๆ จุดเริ่มต้นของความรักอ่ะมักจะมากันคนละที่คนละทางแล้วโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอความสัมพันธ์มาเจอกันนะคะ ด้วยความตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีเนี่ยมันเป็นความมันเป็นเหมือนพรหมลิขิตค่ะ แล้วจะถามว่าดวงของคุณนั้นมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักไหมมันมีเกณฑ์นะคะ แต่ว่ามันมีเรื่องของ ความรักของคุณอะเมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งอะนะคะ ที่พอมีการเริ่มต้นนะคะ และพอมาถึงจุดที่มันเป็นความรักที่มันกำลัง โอ้โห ทวินหาแล้วแล้วมันมอดดับเร็วมากนะคะ นั่นหมายความว่าช่วงช่วงของความรักของคุณมันสั้นมากๆเลย มันจึงส่งผลให้คุณที่เลือกกองนี้นะคะ มักจะมีจุดเริ่มต้นของความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือไม่อย่างนั้นก็คือจบคนนี้เดี๋ยวก็มีความรักครั้งต่อไป มันก็จะมีความคล้ายคลึงเรื่องของการจากลาหรือว่าความรักไม่ซักเซสอีกนะคะ ดังนั้น กองนี้โชคชะตาอยากจะบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะดวงของคุณอ่ะไม่ใช่ดวงไม่ใช่ดวงบอดนะคะ ไม่ใช่ดวงขึ้นคาน ไม่ใช่ดวงที่ไม่มีความรัก แต่ดวงของคุณเป็นดวงสันโดษ นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณมีความรักถึงจุดจุดหนึ่ง มันจะเป็นความรู้สึกแบบ เออเบื่อแล้ว แต่คุณขาดเขาไม่ได้ เออ พอทะเลาะกันมันมีความรู้สึกอยากเลิกแล้ว แต่ความเป็นจริงแล้วคุณไม่ได้อยากเลิก คุณไม่ได้มีใจอยากจะเลิก แต่ความรู้สึกในช่วงเวลาที่มันมีปัญหา โอ๊ย เบื่อ ไม่เอาเลิกไปเลยดีกว่า หาแฟนใหม่ดีกว่า อะไรเงี้ย มันเป็นคำพูดบางครั้งหลุดปาก หรือเป็นคำพูดที่อยู่ในใจอ่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ พฤติกรรมความเป็นจริงอ่ะ คุณขาดเขาไม่ได้ แต่ว่ามันมักจะมีเหตุการณ์นำพาให้คุณสองคนเนี่ยมันจะต้องมีความรักที่มันเออต้องจบหรือแยกทางกันไป แล้วมันก็คาใจคุณว่าเออตกลงแล้วเราควรจะเรามีความรักหรือเปล่า คุณมีจุดเริ่มต้นของความรักค่ะ แต่ความรักของคุณอ่ะพอไปผ่านไปช่วงของความสุขมันจะมีเต็มไปด้วยพลังงานของความสับสน แล้วก็ความฉันก็ฉัน คุณก็คุณ เหตุผลของฉัน เหตุผลของคุณ สุดท้ายมันก็กลายเป็นความโดดเดี่ยวและว่างเปล่า แล้วก็เกิดพบเจอความรักเป็นวัฏจักรแบบนี้ ทีนี้เราไปดูสิ่งที่ เป็นพลังงานที่คุณพอได้ฟังแล้วเนี่ย เช็คพลังงานของคุณนิดนึง พอได้ฟังแล้วเป็นยังไง มันมีความรู้สึกแบบว่าพอพอได้ฟังจากสิ่งที่สื่อสารในคลิปนี้คุณรู้สึกถึง เออมันก็มีเป็นเป็นกิเลสอย่างหนึ่งรักโลภโกรธหลงนะคะ พลังงานของคุณก่อนเปิดคลิปเนี่ย คุณมีพลังงานที่อยากรู้เรื่องของความรัก เพราะคุณได้ฟังคุณรู้สึกว่าเออความรักมันก็เป็นสัจธรรมจริงนะมันมีรักโลภโกรธหลง มันมีหึงหวง มันมีหวาดระแวง มันมีขาดเหตุผล มันมีแบบ เออเอาแต่ใจตัวเอง มันเป็นเรื่องของเดวิล มันเป็นเรื่องของความครอบงำครอบงำเรื่องของกิเลส ทีนี้พอคุณตกผลึกแบบนี้นะคะ ตอนนี้ เราจะเปิดด้วยไพ่แค่สิบสองใบ ตอนนี้ผ่านไปแปด เก้า สิบ สิบใบ เหลือสองใบสุดท้าย แต่ถ้าถามว่าดวงของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักไหม ดวงของคุณนะคะ มีเกณฑ์ได้พบเจอความรัก แต่ความรักจากครึ่งครึ่งกลางๆ มันจะไปไม่สุดทางนะคะ มันจะมีเรื่องของกิเลสหรือว่าอารมณ์ส่วนตัวมากไปหน่อย เรามาฟังสิ่งที่พลังงานอยากจะสื่อสารนะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าอยากให้ประสบความสำเร็จนะคะ แป๊บหนึ่ง จากนี้ไปนะคะ ดวงของคุณน่ะจะมีความรักเข้ามา แต่คุณเป็นคนที่มีมาตรฐานมีการเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ความรักของคุณจะมีเข้ามา ไพ่บอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความรักคุณมักจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความคิดถึงมีความโหยหา มีความหึงหวง มีความมีมีทั้งเหตุผลและมีทั้งไร้เหตุผล ดังนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้ความสัมพันธ์เกิดขึ้นครั้งหน้านะคะ คุณจะมีโอกาสได้รักความรัก แล้วความรักจะเข้ามาพร้อมๆกัน แต่มีแต่ แต่คนนั้นดีนิดนึง คนนั้นดีมากหน่อย คนนั้นตรงนั้นไม่ดีคือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่โชคชะตาจะนำพาให้คุณมาเจอความรักและให้ทดสอบสิ่งที่คุณได้รู้จากคลิปนี้นะคะ และไพ่บอกว่าถ้าอยากปลดพันธนาการนะคะ ให้คุณอะเวลาที่วันพระจันทร์ข้างขึ้นนะคะ พระจันทร์ข้างขึ้นให้คุณอ้อนวอน หรือว่าขอพรพระจันทร์วันที่พระจันทร์เป็นพระจันทร์เต็มดวง ข้างขึ้นนะคะ ให้คุณขอพรพระจันทร์ ให้คุณขอพรเฉพาะเรื่องของความรัก ให้ความรักสำเร็จ จริงๆแล้วคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ การขอพรความรักขอพรการเงินเหมือนกัน แนะนำนะคะ ช่วงตรุษจีนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะขอพรพระจันทร์ หรือว่าช่วง ข้ามปีแต่ต้องข้ามปีแล้วนะคะเข้าสู่วันที่หนึ่งมกราคมนะคะคุณก็ขอพรพระจันทร์ได้นะคะวันที่หนึ่งวันที่สองหรือวันตรุษจีนเพราะว่าปีนี้นะคะเดือนมกราเป็นเดือนที่มีปีใหม่ทั้งสองแบบปีใหม่สากลแล้วก็ปีใหม่จีนตรุษจีนก็เกิดขึ้นด้วยนะคะดังนั้นอยากจะให้แนะนำขอพรพระจันทร์นะคะให้ในเรื่องของความรักให้ความรักนะมันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมที่เลือกกอง เทพพระอาทิตย์ค่ะ ดวงของคุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะและเป็นความรักที่มีตัวเลือกด้วยและรอบนี้ต้องเลือกให้ดีเพราะว่ามีพรหมลิขิตเกิดขึ้นนะคะทำให้ดีนะคุณไม่ใช่คนโสดค่ะคุณกำลังจะได้เจอความรักความรักจะได้เข้าหาคุณเนี่ยน่าจะไม่เกิน น่าจะมกราคมกุมภามีนาเมษาสี่เดือนเต็มเนี่ยค่ะเป็นสี่เดือนที่มีความรักเข้ามาสถิตดวงนะคะกับคนที่เลือกกองเดอะซันนะดังนั้นขอพรพระจันทร์ด้วยอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แชร์ออกไปเป็นขวัญกำลังใจให้กับอาจารย์นะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ผู้แชร์ก็เจอรักแท้ไวๆนะ สวัสดีค่ะชาวธาตุลมคนที่เลือกกองธิดาพระธิดาพระจันทร์เนาะคะนี่ of the moon นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าดวงของคุณนั้นน่ะนะคะมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักหรือเปล่ามีดวงเกณฑ์ได้พบเจอความรักไหมอย่างที่บอกค่ะคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มของชาวธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็มีนักษัตรที่เข้ามาในการคำพยากรณ์นี้ด้วยก็จะเป็นขานเถาะนะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนอู้พลังงานของคุณคุณอยากได้ความรักคุณพร้อมที่จะมีความรักอยากได้ความรักที่อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันด้วยนะคะพลังงานตัวนี้นะคะอาจจะหมายถึงคนที่มีตัวเลขเกี่ยวพันกับตัวเลขหนึ่งเลขสิบเอ็ดนะคะเลขหนึ่งเลขสิบเอ็ดเลขสิบเลขยี่สิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะมีความเกี่ยวพันกันในเรื่องของของดวงการเงินการคาบเกี่ยวนะคะมีเลขห้าแล้วก็มีเลขสองนะคะก็อาจจะเป็นอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับดวงสัมพันธ์ด้วยและก็เป็นกลุ่มของ อืม จริงๆคู่ของคุณอ่ะอาจจะมารวมถึงกับ คุณอาจจะได้พบเจอความรักครั้งต่อไปกับกลุ่มชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรเนี่ยอาจจะได้มาพบเจอความรักกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าดวงของคุณพลังงานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาอยากจะบอกว่าดวงของคุณอะมีคู่ไหมนะคะในช่วงชีวิตนี้นะคะเดี๋ยวเราเปิดไพ่แม่มดกันดีกว่า อ่ามาแล้วพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะธิดาพระจันทร์จะสื่อสารกับคุณ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมดแค่ สิบสอง ใบเท่านั้นนะคะ เป็นการรับสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่ The Empress นั้นเกิดขึ้นในดวงชะตาดวงของคุณนะคะ ไม่มีทางเลยนะคะ ที่จะเป็นดวงโสดหรือว่าดวงขึ้นคาน ยังไงคุณพบเกณฑ์ของคุณอ่ะ จะต้องมีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีเกณฑ์เป็นพ่อคน มีเกณฑ์เป็นแม่คนนะคะ เพราะว่าดวงคนเป็น The Empress มีความมีความสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ มีความสวยงามนะคะ และดวงเป็นดวงเกื้อกูลด้วยนะคะเกื้อเขาเรียกว่าเกื้อกูล บุคคลที่จะเข้ามาเป็นคนในครอบครัวของคุณ คุณจะเป็นเหมือน ถ้าถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีดูคลิปนี้นะคะ คุณก็จะสนับสนุนดวงสามีเป็นอย่างดี และถ้าคุณมีลูกคุณก็จะสนับสนุนดวงลูกของคุณเป็นอย่างดี คุณเหมือนเสาหลักของบ้านนะคะ คุณเหมือน แหล่งพลังงานที่หมุนเวียนภายในบ้านให้ให้ความเป็นอยู่ของคนในบ้านในขับเคลื่อน เหมือนหลังบ้านที่ยอดเยี่ยม หรือจะเป็นช้าง เป็นช้างเท้าหน้าที่เคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับสามีได้เป็นอย่างดี แต่อาจจะทำงานเป็นเบื้องหลังอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่บวก และเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยม ตั้งแต่ไพ่พลังงานของคุณและคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักกับคนที่มีอายุน้อยกว่าได้ด้วย หรือว่ารุ่นราวคราวเดียวแต่อ่านอ่อนแก่เดือนได้ไปจนถึงอายุน้อยกว่านะคะ ดวงของคุณนะคะเป็นดวงที่เป็นคลังทรัพย์มีทรัพย์ที่สมบูรณ์นะคะ ดังนั้นเป็นที่เสน่หาเป็นที่สนใจอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันจะต้องมีช่วงอายุเขาเรียกว่าช่วงอายุที่สะพรั่งจริงๆนะ เป็นช่วงอายุที่ เอ่อ ทุกคนอยากได้พอเจอคุณแล้วอยากแต่งงานเลยอ่ะมันจะเป็นช่วงจังหวะที่สะพรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ ดังนั้นคนที่เจอคลิปนี้อยู่แล้วเลือกพลังงานของธิดาพระจันทร์ในการสื่อสารว่าคุณจะเป็นโสดไหมคุณจะมีเนื้อคู่ไหม ธิดาพระจันทร์บอกว่าคุณมีเนื้อคู่นะคะ เพราะพลังงานของคุณเป็นพลังงานของเพศแม่เป็นพลังงานของความสมบูรณ์แบบนะคะ และคุณก็มีเกณฑ์ที่ได้พบเจอความรักด้วย และเป็นความรักอายุน้อย แต่ว่าดวงของคุณเนี่ยนะคะหมอโห Temperance คือ มันจะต้องเป็นช่วงอายุที่เหมาะสม นั่นหมายความว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วตอนนี้คุณกำลังเป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ย คุณยังไม่ใช่ มันจะต้องเป็นบุคคลที่ ทำงานแล้วมีการตั้งตัวอยู่ในระดับหนึ่งโดยที่ยังไม่ได้พึ่งพาใคร มีความ perfect ในตัวเองพอสมควรในระดับหนึ่ง มีหน้าที่การงานอะไรในระดับหนึ่ง ทีนี้คำว่าระดับหนึ่งเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากัน คือความพร้อมของการที่จะเป็นแม่คนพ่อคนไม่เท่ากัน ดังนั้นมันก็จะมีช่วงถดถอยบวกบวกนำหน้า อายุเข้าไปอีกนะคะ แต่บอกได้เลยว่าดวงของคุณเป็นดวงมีคู่ค่ะ โอ้ไพ่ใบต่อมาก็ยังคงมีคู่อยู่ดีนะคะ แล้วทำไมอ่ะทำไมความรักเราถึงไม่ค่อยสมหวังเลยอ่ะทำไม ความสุขของเรามันยัง มันมีปัญหาเพราะว่าที่เคว้งคว้างแล้วว่างเปล่าแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้มีคู่ แต่มันยังไม่ถึงเวลาของคุณ และคุณก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าฐานดวงของคุณมันดี คนที่จะเข้ามาหาคุณมันต้องมีศักยภาพในระดับหนึ่ง ทีนี้พอสวนทางกับคำว่าอายุน้อยนั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าดวงของคุณน่ะอาจจะได้เจอคนที่อายุน้อยก็จริง แต่มีศักยภาพในการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี หรือมีความคิดมีความอ่านในเรื่องการแสวงหาในในสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเป็นอย่างดี มีมุมมองความคิดโตเกินตัวนะคะ ก็เข้ามาทำให้คุณได้เหมือนเขาว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อมาแล้วสมบูรณ์ เพราะดวงของคุณเนี่ย มีเกณฑ์ว่าคุณจะแอบเอ่อไม่ใช่แอบเขาเรียกว่าชอบเด็กชอบอยู่กับเด็กชอบอยู่กับเอ่อคนผู้หลักผู้ใหญ่อาวุโสชอบอยู่กับเด็กแต่เวลามีแฟนอะอยากจะได้อะไรที่มันกุ๊กกิ๊กตะมุตะมินะคะเพราะคุณเป็นคนที่อ่อนนอกนะคะแข็งในคุณเป็นคนที่ดูอ่อนหวานนะคะคนที่ได้เลือกกองเนี้ยแต่ว่าภายจริงในใจคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเฉียบขาดทีนี้คุณก็ไม่ได้ต้องการคนที่มา dark dark คุณต้องการคนที่แบบว่าสนุกสนานอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เคว้งคว้างมันก็เลยกลายเป็นว่ามันยังหาคนที่ใช่ของคุณไม่เจอมันยังไม่ใช่จังหวะชีวิตที่พรหมลิขิตส่งมานะคะ เมื่อถึงเวลาที่คุณพร้อมนะคะคุณจะได้พบเจอความรักอู้ไพ่คุณดีมากๆพบเจอความรักที่สมบูรณ์อย่างแน่นอนนะคะและเป็นความรักที่มีความสุขมากๆเลยจริงๆแล้วดวงของคุณน่ะ เป็นคนที่หาความสุขให้กับตัวเองได้แม้ว่าจะเป็นโสดนะดังนั้นคุณจะเป็นคนที่มีความอดทนต่ำในเรื่องของความรักที่ถูกหลอกลวงถูกโกหกนะคะหรือว่าใครมารักคุณแล้วพูดไม่จริงแม้เพียงครั้งเดียวคำว่าให้อภัยของคุณนะมันอาจจะเกิดแค่ครั้งเดียวครั้งที่สองมันจะไม่ค่อยมีเพราะใจมันจะไม่เหลือแล้วคุณเป็นคนที่เวลาตัดสินใจตัดสินใจเด็ดขาดดูภายนอกดูอ่อนหวานไงภายในแข็งแรงมากตัดสินใจเด็ดขาดและเป็นคนที่สามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเองดังนั้นความรักที่เข้ามามันต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมในช่วงเวลาที่พร้อมที่จะเป็นแม่คนพ่อคนเท่านั้น ที่ผ่านมาที่ไม่ success ไม่ประสบความสำเร็จความรักไปต่อไม่ได้ความรักมีเกณฑ์ที่จะจุดที่ว่ามันสิ้นสุดหรืออับปางลงก็เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาของคุณค่ะแต่ดวงของคุณไม่ใช่ดวงไม่ใช่ดวงขึ้นคาน ไม่ใช่ดวงไร้รักเป็นดวงที่มีความรักค่ะ เรามาเช็คพลังงานของคุณหลังจากที่ฟังคลิปนี้นะคะว่า มุมมองพลังงานของคุณน่ะจากที่บวกบวกมาแบบบวกขาดด้วยเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาเช็คพลังงานของคุณเหมือนเดิม คราวนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนเข้าใจนะคะจากเด็กเหรียญมากลายเป็นคิงเหรียญแล้วนะคะพลังงานของคุณก็ยังเป็นพลังงานที่เข้าใจแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ ประมวลผลออกมาในการพยากรณ์ของธิดาพระจันทร์เนี่ยคุณรู้สึกว่ามันใช่ละมันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะพลังงานของคุณจะเป็นพลังงานที่บวกบวกเข้ามาอีกบวกแล้วก็บวกมาอีกว่าโอเคที่ผ่านมามันอาจจะไม่ใช่ความรักที่ถูกต้องมันอาจจะไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่ต่อมาแล้วมันพอดีกันมันก็มีเกณฑ์ที่ต้องเลิกกันไปเพราะว่าอยู่ต่อไปมันก็คงอึดอัดใจกันเปล่าๆเพราะมันไม่ใช่ทีนี้คุณก็เริ่มสบายใจแล้วคุณก็มองมองแล้วก็เขาเรียกว่ามองชีวิตให้ตัวเองอย่างมีความสุขเพราะว่าไงคุณก็มีคู่อยู่แล้วค่ะ อ่ะเรามาดูไพ่ที่เทพจะบอกคุณแบบ โฟกัสที่คุณโดยตรงเลยนะคะว่าคุณควรจะทำยังไงให้ความรักมันเกิดไวที่สุดนะ เออ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ราชินีพระจันทร์บอกแบบนี้นะคะธิดาพระจันทร์บอกแบบนี้ว่า อย่าหมกมุ่นเรื่องงานมากนักอย่าทุ่มเทเรื่องของการงานมากนักอย่าโฟกัสเรื่องของงานจนรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองอย่าเอาเวลาทั้งหมดของชีวิตไปโฟกัสกับการงาน มันมันดึงเวลาคุณไปมากเลยลอง ลอง ติดต่อผู้คนลองคุยกับคนนั้นคนนี้ลองสื่อสารผ่านโลกโซเชียลลองรับมิตรภาพใหม่ๆผ่านทางออนไลน์ ลอง มองสิ่งที่ออกไปทางนอกหน้าต่างที่มันไม่ได้อยู่แค่หน้าจอมือถือกับจอคอมพิวเตอร์กับสมุดโน้ต มองไปไกลๆมองออกไป เขาเรียกว่าแกะแกะผ้าที่มัดตาตัวเองออกนะคะมันเป็นอุปสรรคของคุณแล้วคุณจะเห็นโลกที่กว้างขึ้นคุณจะเห็นคนที่แอบมองคุณอยู่คุณจะเห็นคนที่ รู้สึกดีกับตัวคุณมากๆจริงๆแล้วความรักของคุณอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่านี้ก็ได้อาจจะอยู่ในที่ทำงานก็ได้แต่คุณไม่ได้สนใจหรืออาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเข้ามาในอนาคตทางออนไลน์ด้วยก็ได้ ดังนั้นธาตุลมอ่ะมีโอกาสเลยนะ ทั้งสองกองเลยมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่มาทางออนไลน์ออนไลน์ทุกประเภทค่ะอาจจะส่งผลให้คุณได้พบเจอความรักในไม่ช้านี้นะคะบอกได้เลยว่าดวงคุณไม่โสดจากนี้ไปความรักของคุณจะสถิตหมุนวนนะคะอยู่แบบนี้ ให้คุณได้พบเจอความรักหรือว่า เขาเรียกว่าคุณอาจจะเจอเดือนสุดท้ายก็ได้แต่ว่าความรักของคุณจัดเต็มมาที่เก้าเดือนเลยนะนั่นหมายความว่านับตั้งแต่ธันวาไปนะคะธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาสิงหาหน้านะคะไปจนถึงสิงหาหน้าคุณจะต้องมีช่วงเวลาเนี้ยเก้าเดือนเนี้ยคุณจะต้องได้เจอความรักอย่างแน่นอนและได้เจอความรักมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะและรวมถึงนะคะในเก้าเดือนนี้ เปิดใจ มองไปกว้างๆอย่าโฟกัสแค่เช้ามาทำงานเย็นกลับบ้านเล่นกับแมวเล่นกับหลานเล่นคุยกับคุณแม่ คุยกับคุณพ่อนะคะ ให้เปิดใจ ไปเข้ากลุ่ม ไปรวมแก๊ง ไปทำอะไรที่มัน มันหลุดจากกรอบที่คุณเป็นอยู่ แล้วคุณจะได้พบเจอความรักภายใน เก้า เดือนนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ให้ได้ยนโฉมธิดาพระจันทร์ว่าเขาปรารถนาว่า ยังไงคุณก็ได้เจอความรัก คุณไม่ใช่ดวงโสดค่ะ แต่มันจะเป็นช่วงของการเรียนรู้ที่คุณจะได้พบเจอ ก็หวังว่าการเรียนรู้ครั้งนี้อาจจะเป็นตัวจริงของคุณนะคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้จ้า ฝากแชร์คลิปนี้นะคะ ใครแชร์คลิปนี้เจอรักแท้ไวๆนะ แอบมีการขอหน่อยละ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ